ลูกฟิกเพื่อนให้มา ไม่เคยกินเลย วันนี้จะลองกินครั้งแรก ตอนนี้ก็นิ่มแล้ว น่าจะสุกแล้วทุกคนเนี่ย มันนิ่มๆ เนี่ย อันนี้กดเบาๆนะ เนี่ยนิ่มๆ นิ่มแล้ว น่าจะสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะลองกิน ไม่เคยกินเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองชิมชิ้นเล็กๆก่อนนะ เพราะว่านี่คือครั้งแรก ครั้งแรกไม่เคยกินเลยทุกคน เขากินทั้งเปลือกไหมอะ แต่ที่เราเห็นในโซเชียลกินทั้งเปลือกนะ เดี๋ยวเราจะลองชิมนะ อืม เราไม่กินเปลือกนะทุกคน อืม แต่หวานนะ นิ่ม รสชาตินิ่ม หวาน อืม หวานทุกคน อร่อย พันธุ์นี้จำชื่อไม่ได้แล้ว เพื่อนบอก ใครรู้ คอมเมนต์บอกด้วยนะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรจำไม่ได้แล้ว เป็นลูกฟิกนะคะ อืม รสชาติก็หวาน เดี๋ยวเราชิมให้ดูนะ นี่ เราไม่กล้ากินเปลือกอะทุกคน กินแต่เนื้อข้างใน อร่อยหวาน เนี่ยข้างในเขาจะเป็นแบบนี้นะ นี่ จะเป็นลูกฟิกสีนี้นะทุกคน สุกแล้วก็ยังเป็นสีเขียวอยู่ เหมือนมะนาวเลย แต่มันนิ่ม นิ่มมาก แต่รสชาติหวาน ข้างนอกนี่มองเผินๆเหมือนมะนาวนะทุกคน แต่ไม่ใช่นะ เป็นลูกฟิกจ้ะ ไม่รู้พันธุ์อะไร จำชื่อไม่ได้แล้วอะใครรู้คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ รสชาติหวาน บอกไม่ถูกว่ามันเหมือนอะไรอะหวานเลยทุกคน อืม บ๊ายบายค่ะ